มาแล้วครับที่เจนเซนพาเลาะแล้วซัดเลยแหมเต็มๆฮะสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องอะไร h a n n e l มีนักเตะที่น่าสนใจมาลองเล่นนะครับคลิปนี้จะเล่นทั้งหมด3ตัวเลยนะครับปีขวาตัวแรกก็เป็นเบสนะครับเดอะเบสตัวนี้ตัวเฟียวเลยนะฮะเล่นสไตล์ยิงไซก้อยไม่ค่อยถนัดจะด้วยนะครับแล้วก็เปาโลฟูเต้นะฮะ สายยิงสายก้อยทั้งคู่เลยนะครับที่พูดถึงกองหน้าก็เป็นเจนเซ้นนะครับเทา้าให้มาก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ความเร็วอาจจะไม่เท่าไหรน่นะก็ต้องไปรอดูในเกมนะครับว่าการจบสกอร์ของทั้ง3ตัวนี้จะเป็นยังไงนะฮะส่วนค่าพลังเดี๋ยวเราไปรอดูกันท้ายคลิปนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวจะลองโหมดเมนเแล้วก็ h d to Head ไปด้วยเลยนะครับไม่รู้ว่าในโหมดเมนเจะตึงมากักแค่ไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฮะ Patrick, งัดเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูคาฟูใจมาให้โคตสวยเลยนะครับเจนเซนทําประตูไปได้นะฮะจอตนี้เอาเรื่องเลยฮะกว่าจะได้ยิงนะครับเวลาพาเลาะงัดมาเข้ามือดอนนารูมาไปนะครับ เอาเรียบร้อยเลยเสร็จ <the> เดอะเบสไปแล้วฮะเสียหายเลยฮะจังหวะนี้ไปวิ่งชนบอลดอนารูมาเรียบร้อยเลยอยู่ตรงหน้าเบสพอดีเลยนะครับโอ้เต็มเต็ม<ๆ>นิ่มๆรู้สึกว่าไม่ได้เทนเนี่ยเล่นเมเนเยยากนะฮะหลายๆจังหวะเนี่ยไม่ค่อยหลุดเลยโอ้โอจหจังหวะนี้เบสโชว์สกิลคองบอลดีเหลือเกินนะครับ ผิวเกินเบด,ดได้โขกจังหวะน,นี้เสร็จเปาโลไปนะฮะได้ทำประตูทั้งหมดสามตัวเลยนะครับหาโอกาสทำประตูยากนะครับถ้าเราไม่ฝึกไม่เทนะฮะโอกาสยากมากโอ้โหความแข็ง เกือบไม่รอดนะเปิดให้เบสโขกโคตรสวยเลยนะฮะและเบสก็โขกดีซะด้วยนะปันไม่คืนเลยผ่านยากเหลือเกิน จาไปที่เวียราเวียรางัดกลับมาที่เบสเต็มๆข้อโอ้โหเช็ดคานเข้าไปเลยนะงัดได้สวยนะครับจอดเบสคนุ่มเอลวิสยิงใส่ก้อยเท้าซ้ายไปเลยนะฮะตึงเกิน สโค่จากมา,มาที่ดิมาโคสโคคเคยมาที่เจนเซนโอ้โหโดนปัดได้นะครับดอนอย่างเซฟอะสงสัยตื่นคนเจนเซนจายมาที่เบสเบสหลุดอ่าเบสได้ครับเบสพาบอลลาะมาซัดเลยโอ้โหโกาว่าจะยิงไซก้อยเท้าขวาเลยนะฮะ ซัดเท้าซ้ายไปซะแล้วนะครับดิมโคใจไปที่เวียร่าหาตัวกองหน้าก่อนฮนะมาแล้วที่เจนเซนเจนเซนปัน่นเต็มข้อฮะตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยครับเท้าดี ก็จะหาเคาะตัวที่จบสกอร์ได้นะมาจบที่เจนเซนนะครับฟูเตให้สไนเดอร์มาแล้วครับที่เจนเซนเลาะหาช่องว่างาง้งางเพวอว์ชอ็อตโอ้โห,โหเต็มเต็มฮะสัตว์ไก่ก็ได้ด้วยนะครับตัวนี้เท้าดีนะฮะร,รูปร่างดีโอเคหมดเลยนะครับ ติดแค่เรื่องความเร็วนะครับอาจจะไม่ค่อยพิ้วนะฮะหลมาส,สวยเกือบไ,ไม่รอดนะสโคจ่ายมาที่ฟูเตนัดคืนกลับมาที่เปาโลโฟูเตฮะเปาโลพาบอลซัดเลยแม่ยิงเท้าซ้ายด้วยครับลูกนี้คิดว่าจะยิงเท้าขวาน,นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเท้าน่าจะเป็น5-3นะฮะสโคจ่ายมาที่สไลเดอร์มาแล้วครับที่เจนเซนพาเลาะแล้วซัดเลยมแมเต็มๆฮะไม่เน้นความพิ้วนะครับเน้นความแข็งไว้ก่อนนะฮะเจนเซน ยืนรอทรประตูหน้ากรอบเลยนะฮะมาแล้วที่เปาโลโอ้โหไม่หลอดปันเลยแหม่ได้ะฮะเท้ขาวขวาอาจจะยิงไม่แรงอาจจะยิงไม่เต็มข้อนะครับถ้ายิงเต็มข้อน,น่าจะหลุดอะ ตัวแทบบลอยนะครับโดนสก,กัดขาไปยังดีที่วิ่งตามมาปั่นได้นะครับอ่าเสร็จเบสอย่างงี้เบสงัดมาที่เปาโลฟูเตแหม่ไม่ถึงเปาโลซัดเลยโอโ้โหโดนเซฟอ่ะโคตรเอาเรื่องไซ่เดอร์ให้สโคสโคเจอตัวแล้ว เวลา,ลาไหลต่อมาที่เจนเซนหูยง้างไม่ทันเอาเรียบร้อยเลยเบสเก็บบอลได้ปั่นโดยเท้าซ้ายไปนะครับเบสเล่นมานี่รู้สึกว่าเบสกับเปาโลฟูเตเนี่ยไม่ค่อยลงต่ําเลยนะครับยืนหาช่องหรือว่ายืนรอบอลค่อนข้างดีเลยไม่ค่อยลงต่ําด้วยนะฮะแต่ที่ตึงๆเลยน่าจะเป็นเบ,นบสนะฮะสไนเดอร์อา้าวสโค จากมาที่ฟูเต้ทำเชิงก่อนย้อนกลับมาแล้วสัตว์ภอว์ช็อตโอ้โหสวยสวยงามเลยลูกนี้ครับอาจจะยิงไกลไม่ค่อยแรงนะฮะเป็นตัวที่มีความผิวความคล่องตัวที่ดีเลยนะครับแล้วก็ความเร็วก็ใช้ได้เลยความสมดุลก็ใช้ได้เลยนะครับฟูเต้จ่ายมาที่เจนเซน ย้อนกลับมาที่เปาโลฟูเต้ฮะดึงก่อนนะโชว์ความผิวโยกลอกซัดผิดองศาม,ม้าเลยฮะไม่ได้เบสซัดมาโอ้โหผิดโอ้โหเรียบร้อยครับเสร็จเจนเซ่นนะฮะยืนง้างรออยู่หน้าโกเลยนะครับ เบสยิงแฉลบฝั่งตรงข้ามโกปัดบอลเข้ามาหาเท้าเจนเซนพอดีเลยนะครับเบสผ่าเลาะเบสงัดมาที่ปาโลฟูเต้กระชากหลอกปานเลยโอ้โหหลุดกรอบเลยนะมาดูค่าพลังตัวตึงก่อนเลยนะ ก็สาหรับเบสเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเล่นนะเอาจริงๆเลยผมไม่ค่อยชอบถึงแม้ค่าพลังจะให้มาดีแต่ก็ติดที่เรื่องของเท้านะครับสาหรับผมเล่นสไตล์นี้ไม่ค่อยเข้ามือนะฮะยิงพวกไซด์ก้อยหรือว่าใช้สกิลเก่งๆนะฮะเบสความเร็วให้มาดีการยิงการจบสกอร์ค่อนข้างดีเลยนะครับสภาพร่างกายจริงๆก็ไม่ได้แย่นะฮะเอาไปเล่นมาก็โอเคเลยเลี้ยงบอลคลองบอลโคตรผิวเลยนะครับเก่งอยู่เหมือนกันถ้าไปยืน C.A.M ก็ได้เรื่องเลยนะฮะค่าพลังสมดุล การกระโดดหรือว่าการหมุงก็ไม่ได้แย่เลยนะฮะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดียิงจ่ายจบติดแค่เรื่องเท้า4ีหอย่างเดียวนะครับแล้วก็เวิร์กเลตส,สูงต่ําตามนั้นเลยนะครับไม่ค่อยลงต่ําลงเต็มที่ก็แค่กลางนะฮะยืนรอบอลหาช่องโคตรดีเลยนะครับตัวนี้ถ้าเราจะเน้นเลี้ยงแบบพิว๊ิก็ถือว่าน่าสนใจนะครับการจบสกอร์ค่อนข้างดีแล้วก็โอเคมากเลยนะฮะ้าไม่ซีเรียสเรื่องเท้าซ้ายนะเพราะบางจังหวะการปั่นเท้าซ้ายก็ดีด้วยนะ แล้วก็มาดูเปาโลฟูเต้นะฮะตัวนี้ความเร็วความผิวถ้าเน้นวิ่งเร็วคิดว่าดีกว่าเบสนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเรื่องการจ่ายบอลทําชิง่งอะไรแบบนี้นผมว่าเบสตึงกว่าแน่นอนนะฮะแต่เรื่องความแข็งเนี่ยพอกันเลยพอใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับเอาจริงๆเบสน่าจะเหนือกว่าเปาโลฟูเต้นะครับแต่เรื่องความเร็วเปาโลเอาเรื่องเลยนะครับแต่เรื่องการจ่ายบอลเนี่ยสู้เบสไม่ได้เลยรู้สึกว่าเบสน่าจะเหนือกว่าแทบจะทุกอย่างเลยนะครับเว้นไว้แค่เรื่องความเร็วก็พอเนาะ แล้วก็ w o r k ์กเดสูงต่ำนะครับแต่รู้สึกว่าน่าจะลงต่ำกว่าเบสนิดหน่อยนะฮะจะน่าใช้ก็ตรงที่มีความเร็วที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ค่อยลงต่ำนะการเบียดก็พอใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้ตึงมากแล้วก็มาดู ST ทเจนเซนนะครับตัวนี้ที่บอกว่าเหมือนจะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตัวนี้เคาะบอลดียิงไกลดีไปหมดเลยนะครับคาพลังการยิงดีเลี้ยงบอลก็โอเคสภาพร่างกายถือว่าให้มาดีเลยนะครับแล้วก็รูปร่างโอเคเลยนะฮะสูงใหญ่ ความเร็วอาจจะให้มาน้อยไปหน่อยนะครับสเส้นโค้งไม่ค่อยดีต้องปั่นใกล้ๆหน่อยนะครับถ้าปั่นใกล้ๆเต็มข้อเนี่ยก็อาจจะมีหลุดกรอบกันบ้างนะครับการจ่ายบอลก็พื้นๆทั่วไปนะครับค่าพลังสมดุลให้มาถือว่าน้อยนะครับแต่รูปร่างเขาสูงใหญ่อยู่แล้วไม่มีปัญหาเลยนะฮะการเบียดการอะไรแต่บางจังหวะที่ไปเจอเซนเตอร์แบ็กแข็งแขงก็มีสะเทือนบ้างนะฮะร,รูปร่างยักษ์ก็ยังสะเทือนเลยนะครับแต่ค่าพลังความแข็งแรงก็ให้มาดีเลยนะฮะที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องเท้า5-5เนาะ ถ้าเราจะเล่นจริงๆก็คงจะไปเล่นพวกเกียลเกเรสหรือว่าซาเดสน่าจะโอเคกว่านะครับตัวนั้นจะวิ่งเร็วความผิวความว่องไวใช้ได้เลยดีกว่าเยอะเลยแล้วตัวนี้เริรกลดส,สูงๆนะครับหลงต่ำเพราะว่าต้องช่วยลงไปทําเกมนะครับขึ้นมาบางทีก็ทันบางทีก็ไม่ทันนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วมากตัวนี้เคาะบอลจ่ายบอลดีไปหมดเลยนะฮะยิงไกลดีนะครับลูกโขกเนี่ยผมไม่ได้มีโอกาสได้โขกเลยนะแต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่เรารับได้แล้วก็รับไม่ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ